ตอนนี้คุณภาพอากาศในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศอาจจะอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นกันบ้างถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เกินค่ามาตรฐานนะคะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในภาคเหนือตอนนี้ก็คือไฟป่าค่ะ หลายหน่วยงานพยายามเข้าไปเร่งดับไฟให้ได้นะคะ ดังนั้นคุณภาพอากาศในบางพื้นที่ก็เริ่มเกินค่ามาตรฐานกันบ้างแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ระดมกำลังเข้าดับไฟป่าที่ลุกไหม้ในพื้นที่ป่าชุมชนตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หลังเกิดไฟไหม้เป็นบริเวณกว้าง นายศิวะธมิกานนท์ในอำเภอสันทรายบอกว่าสั่งการให้สมาชิกอาสาสมัครอำเภอสันทรายที่ 15 ร่วมปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่า พร้อมหน่วยป้องกันรักษาป่าห้วยส้มเข้าดับไฟ ตอนนี้ควบคุมไฟได้แล้วอย่างน้อย80%นะคะ คาดว่าจะดับไฟได้ทั้งหมดเร็วๆนี้ ส่วนที่แม่ฮ่องสอนค่ะ เกิดไฟป่าลามเป็นวงกว้างในพื้นที่ตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนใกล้กับชุมชน เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมทหารเร่งเข้าไปดับไฟแล้วเช่นกัน สำหรับจุดความร้อนในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พบว่าจุดความร้อนสะสม 472 จุด มากกว่าวันเดียวกันของปี 2564 12 จุดด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่จะไปเจอที่อุตรดิตถ์ ลำปาง ตาก พะเยา และแพร่ วันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 ในภาคเหนือเกินค่ามาตรฐานอยู่ 2 จังหวัด ก็คือที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ 56 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองพะเยาวัดได้ 53 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ